ต้นฉบับคลิปจาก เอ ซี Black เอ ซี ให้เสียงภาคไทยโดยคุณอโดครับผม
ว่าไงเพื่อนๆฉันมาถึงแล้วเออกลิ่นหอมสะพรึงชวนตะลึงจมูกกลิ่นแบบนี้ไม่ต้องเป็นพิซซ่าหน้าสับปะรดแน่เลย sniper
จ๋าว่าไง
เอาพิซซ่านั่นมา
โอ้โทษทีนะโซเจอร์แต่นี่พิซซ่าสำหรับคนไม่ใช่สำหรับหมา
<laughs> มุกเด็ดแม่งหลอกด่ากูเป็นหมา
ขอบคุณเออ
ไงไอ้โถส้มหวยแตกกูจะไปรีวิวด่าเจ้าของในพันทิป
<laughs>
<laughs> ไข่มันหัวเราะแต่เช้าเนี่ยเฮ้ยหน้าคุ้นๆนะนั่นเลิกกวนตีนได้แล้วไอ้สองตัวหัวขวดอัปรีส่งพิซซ่ามาไม่งั้นพวกมึงตายแย่ไปคุยกันลากมะม่วง
เฮ้ยมึงอะ
ใครวะเพื่อนมึงทำส้วมกูพังจ่ายค่าเสียหายมาดินี่ไม่งั้นกูจะสาปให้มึงหำกุดไปตลอดชาติเลย
โอ้น่ากลัวแต่ว่าฉันขอปฏิเสธ
มึงคิดว่ากูหลอกหรือไงกูเป็นพ่อมดกูทำได้จริงนะเว้ย
งั้นจะดูพลังพ่อมดเลือดบริสุทธิ์โอ้นมตสาววัยวะใหญ่โต
อะไม่จริงเหรอ มึงทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยเงอ
อัคคีสลาตัน ชีวิตอย่างแบดแสชิบหายอะไรมีแต่รถตัดหน้านี่ตัวเป็นสีตัดหน้าอะไรวะเนี่ย
ในที่สุดก็หนึ่งปีแล้วนะฉลองวันครบรอบการแต่งงานของเรา
แหมเจ้าไพโลมาดีดเพลงให้ด้วยเหรอเนี่ยสเกล
ใช่เอ้าตายซะแล้ว <laughs> ไปลอยหน้าโง่
หืองานฉลองกูพังหมดตายแน่
<laughs> เขาผิดอะไรไง
ผิดที่ทำหน้าคนตีนไหนใครแม่งทำงานฉลองกูพังหมด
เขาเองจ้ะ
เหรอตายซะมึงแน่
โอ้ยกระจอกอ่อนหัด
แน่ นี่ชกมั่ง
โอ้โมงที่สามมาไงวะไงสเกลสบายดีไหมลูกสบายดีจนกระทั่งถึงเมื่อกี้
ให้ดูของดีดิดิ
โอ้คุณพระมันจ้าซะเหลือเกิน
มันคือสิ่งมหัศจรรย์สเกล
โอ้ ยังงดงามทองแท่ง
มันคือ แหมอุตส่าห์ซุกไว้ใต้กระโปรงเห็นซะแล้วเหรอ
ทำไมถึงพกทองไว้ใต้กระโปรง
ประกาศประกาศสโตบอก
ฮะทีมสีฟ้าบุกมาแล้วเหรอ ใช่แค่นี้กูก็ติดตั้งระเบิดเสร็จแล้วแล้วพอกดปุ๊บมันก็จะเบิ่ม อุ๊ยโดนเจอตัวแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ เมียวตบกูใหม่เนี่ยมึงไม่เห็นแล้วไพโลมันนอนอยู่เหรอเฮ้ยโอ้เด็กดีไม่ลองนะไม่ลองแล้วทำไมไพโลกลายเป็นเด็กได้วะ
เฮ้ย
อะไร
เตรียมตัวตายใต้พวกทีสีแดงเพราะแกจะได้พบกับ
ฉันยังไงล่ะ ฉันคือนับตันหน่วยกุ๊กกุ๊กบุกทะลวง ฉันมาที่นี่เพื่อยึดของโลกออกมาไอ้ขี้ข้าสองตัว
มาแล้วครับมาแล้วจ้า
ก็มาดิครับ
ทำไมเนื้อเรื่องมันมั่วจังวะ
ทีมสีน้ำเงินได้แก่กัปตันขนมปังฝรั่งเศสและเบะทีมสีแดงได้แก่ไอเด็กติดหมาทหาร พี ที เอส ดีหัวเกียร์และสปายหัวขวด